สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ณ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของ Escape Animal Head นั่นเอง เย้ โอ้โห กลับมากันอีกแล้วครับกับเกมการฝ่าแดนเขาวงกตนะครับเนาะ ต้องบอกเลยว่าการฝ่าแดนเขาวงกตในด่านแต่ละด่านเนาะ ที่มีแบบเขาวงกตนี่ต้องบอกเลยว่า เป็นอีหยังที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นที่สุด ดังคลิปที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ครับทุกคน เป็นการหลบหนีผีหน้าขาวในเขาวงกตนะครับเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้ครับทุกคนก็ได้มีการแบบประมาณว่าแบบเฮ็ดลอกเลียนแบบหรือว่าประมาณอัปเดตนะครับเนาะ มันอาจจะมีการอัปเดตหรือบ่ก็อาจจะมีการลอกเลียนแบบเกิดขึ้น ก็เลยมีการแบบแมปใหม่ขึ้นมาคล้ายๆกันกับแมปที่ผมเคยเล่นเลยครับทุกคน ซึ่งก็คือมันจะเป็นจากที่เคยเป็นหัวคนเนาะ เอาไปมาสิกลายเป็นหัวสัตว์ครับทุกคน ซึ่งแมปเนี่ยมันก็มีชื่อว่า Escape Animal Head นะครับเนาะ หัวสัตว์ บ่รู้เลยว่าหัวสัตว์มันสิเป็นหัวสัตว์แบบใด แต่ว่าเอาเป็นว่าจั่งใดก็ต้องลองไปเบิ่งกันดีกว่าครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับเนาะ โอเค ไปกันเลย ฮู้ อะจึ๊บ ด่านแรกเป็นไร แต่ว่าด่านต่อ <gasps> อุ้ย อุ้ย อะไรนะ โอ้โห โอ้โห กอริลลา นั่นละ คาภาคอยู่นั่นละ <laughs> ตายเลย โอ้โห ตกใจหมดเลย เนี่ย หัวหยังวะนี่ ลิงหรือเปล่า นะ ผมว่าน่าจะเป็นกอริลลามากกว่านะ น่ากลัวมาก ผมว่าระหว่างผีหน้าขาวกับโตหัวสัตว์ ผมยกให้หัวสัตว์มากกว่า เบิ่งจากการเคลื่อนที่ของมันแล้ว มันเอียงหัวไปเอียงหัวมา มันน่ากลัว มันแบบกระดิกกระดิกกระดิก เฮ้ย น่ากลัวมาก เอาละ หลังจากที่เราแตะพื้น มันก็รับรู้ถึงการมาเยือนของเราทันที โอ้โห โอ้โห กระโดดไปเลย เหี้ย เหมือนตุ๊บป่องเลยอะทุกคน เฮ้ย น่ากลัวมาก เอ้ย ไปไหน เอ้ย ทางนี้ ทางนี้ โอเค เรียบร้อย โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วทุกคน โอ้โห น่ากลัวมาก คันเฮาลงปุ๊บ มันก็รู้ว่าเฮามาไง มึงเนี่ย นั่นน่ะ โอ้โห เอ้ย จะไปไหน ฝากไปก่อนเถอะนะ น่ากลัวมาก เร็วเพื่อน เร็ว เดี๋ยว เฮ้ย ฉันกลัวมากเลย เมื่อกี้น่ะ ฉันเกือบหนีไม่รอด โอ้โห มันวิ่งไล่แบบน่ากลัวมากๆ ฉันคิดว่าคืนนี้ฉันต้องฝันร้ายแน่นอน ฝันร้ายแน่นอนเพื่อน เอาเป็นว่าเราจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าแน่นะ เฮ้ย หลังจากที่ลงมาปุ๊บ มันสัมผัสได้หรือไม่ โอ้โห โอ้ย ทางตัน ทางตัน เฮ้ย ฉันเจอมาแล้ว ไอ้ตัวนี้มันเก่งนักนะ เฮ้ย ใกล้ถึงมันแล้ว เอ้ย โอ้โห โอ้โห เกือบ เกือบ อุ้ย โอ้โห จุดนี้สินะ ว่าเชฟว่าโอ้โห ไม่รอดเลยครับผม โอ้ย น่ากลัวอีหลีทุกคน ทุกคนเบิ่งอีหลีเด้อ มันสิเป็นแบบหลอนๆ นะทุกคน เบิ่งหัว หัวกอริลลามันจะเป็นแบบแหลมๆ นูนๆ เนาะ เหมือนแบบโตตุ๊บป่อง แบบพร้อมที่จะจั๊กจี้เฮาได้ตลอดเวลา แบบขนลุกอะ ดูแล้วชวนแบบขนลุกหวิวๆ น่ากลัวสยองสดใสอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห กระโดดข้ามหัวไปอย่างหวุดหวิด อาจจะอึบ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย มันเก่งนักนะ มันกระโดดข้ามหัวพวกเราไปได้นะเนี่ย โอ้ ต้องยกให้ความสุดยอดของมันเลย มันสุดยอด มันสุดยอด สุดยอดขนาดนี้ ไปเล่นกีฬาโอลิมปิกกันไหม เผื่อจะชนะ ทุย ไม่เล่นกับแกหรอก ฉันบอกก่อนเลย เอาละ ข้ามขึ้นไปกันด้วยครับ อันนี้มันจะเป็นแบบประมาณว่าไม้นะครับเนาะ ให้เฮากระโดดขึ้นไป คันเฮาตกลงไปตารางต้องบอกเลยว่าเฮาบ่รอดแท้แน่นอน เพราะว่าตารางนั้นมันมีตัวคุมอยู่ครับทุกคน นั่นไง เจอคนโชคร้ายแล้วคน โอ้ ไม่รอดเลยเพื่อนเอ๋ย โอ้โห ไอ้นี่มันเนื้ออร่อยอยู่นะเนี่ย เฮ้ย แกเป็นลิงหรือเป็นเสือกันแน่นะ กินเนื้อคนเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะ ฮึบ เอ้ย เอ้ย เพื่อน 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 โอ้ my god เราตกลงไปข้างล่าง เอ้ย เฮ้ย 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 ชึบ เรารอด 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 เรารอดทุกคน เฮ้ย เอาละ ตอนนี้หมูเฮาตายหรือยัง เออ เชียร์ เชียร์ จะพักกันหน่อย โอ้ ตายแล้วฮะ มันอึบ เกือบไปละ เกือบไปละ อาจจะแสดงว่าหม่องจุดนี้มันอยู่โดนบ่ได้วะทุกคน มันความดีๆ หากาทุกคนเบิ่ง เห็นบ่ เฮ้ย เอาละ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆ นะ อันนี้นะ เฮ้ย ฉันเห็นมันอยู่นะ มันอยู่ตรงเสานี่ใช่หรือไม่เนี่ย เออ ฉันตาแดง ฉันไม่ได้กินอะไรมาเลย 30 วันแล้ว โอ้โห อยู่ได้ยังไงเนี่ย 30 วัน นี่ ไม่รู้แหละ แต่ฉันเห็นแกนะ ฉันเห็นอาหารจานโตลอยเข้ามาเลยล่ะ เฮ้ย จริงเหรอ ฉันเป็นอะไรอะ ข้าวผัด ไม่ข้าวผัดก็เป็นเนื้อคน เอ้ย ไปแล้วจังหวะนี้ ปุ๊บ ไปไหม เออ ใช่ โอ้ย กึ๊บ เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้แอบฉันหรอก บอกเลย เอาละ เฮ้ย ทุกคน นั่นมันทางออกอย่างแท้ดู โอเค รู้ทางออกแล้วครับผม แล้วอะไรอะ ดำๆ อะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห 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 จังหวะนี้ต้องทำการจุกซะหน่อย ฮึบ เอาละ เรียบร้อย เย้ ยู และแล้วเฮาก็สามารถรอดออกมาจากเขาวงกตลิงกอริลลาได้ครับทุกคน โอ้โห น่ากลัวมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปเวที 2 กันดีกว่าครับ ไปกันเลย ลาก่อนนะไอ้เจ้าลิงบ้า ไปแล้ว เอาละ สเต็ป 2 เวที 2 ครับผม เวที 2 ครับ สภาพแวดล้อมก็สิเป็นประมาณว่าภูเขาตอนกลางคืนครับทุกคน โอ้โห เฮาอยู่ท่ามกลางภูเขา แล้วก็สิ่งที่เฮาต้องรอดให้ได้เลยก็คือ เขาวงกตอีกเช่นเคย ซึ่งเขาวงกตเนี่ยสิเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ โอเค เป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เฮาลงไปสำรวจกันดีกว่าว่าข้างล่างมันสิต้องมีหยังแท้แน่นอน มันบ่ได้มีหยังดอก มันมีลิงนี่แหละ เออ ลิงกอริลลา ชวบ โดดลงไปเลยครับผม โอ้โห ตั้งแต่โดดลงมามันรู้เลย ไอ้นี่มันมีหูทิพย์นะฮะทุกคน ปึ๊บ กระโดดเข้าไป แล้วก็ โอ้โห อะไรน่ะ โอ้โห หมาสามตัวซ้อนกัน เออ สองตัวซ้อนกัน <laughs> อุ้ย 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 จังหวะนี้ไม่อยู่แล้ว แม่ไม่อยู่แล้ว อุ้ย น่ากลัวมาก เอาละ ข้ามตรงนี้ไปครับ อันนี้หวังว่าบ่หลุนะ บ่หลุนะ เออ ไม่หลุนะฮะทุกคน ระหว่างทางทุกคนสิคิดว่า ระหว่างทางทุกคนสิคิดว่าเพิ่นน่ะมันขนานไปกับทุกพื้นที่ แต่ว่าบ่เลย ทุกคนต้องระวังเหวหม่องนี้พร้อม เพราะว่าตกลงไปน่ะบ่รู้เลยว่าข้างล่างมันจะเป็นสุดสิ้นสุดตรงใด เออ มาเดี๋ยวพาทุกคนข้ามไปฝั่งนี้ครับ ชวาบ ข้ามไปแล้วนะฮะทุกคน แล้วก็จะเจอกับอะไรเอ่ย โอ้โห ไม่เจอกับอะไรนะฮะ เจอแต่หม่องนี้ ชวาบ ต้องบอกเลยว่าแมปเนี่ยเป็นแมปที่ยังสร้างบ่ทันแล้วครับทุกคน เออ เพราะว่ามันจะมีความแบบขรุขระจักหน่อยนะครับเนาะ โอเค เรียบร้อย เข้าจุดเซฟก่อนเลย อู้ เอาละ ไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ ชวาบ อะจืบ โอ้โห อะไรล่ะ โอ้โห ตานี้มันมาสองตัวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทางออกมาอยู่ใกล้ๆเอง <laughs> นี่ทางออกจะให้ครับทุกคน โอเค เรียบร้อย ยูฮู เข้าจุดเซฟก่อนเลยครับ เอาละ จังหวะนี้เฮาต้องไปรัวๆครับทุกคน โอ้ย โอ้โห อุ้ย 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 มันแล่นเร็วอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าถึงสิแล่นเร็ว เขาก็ให้เฮาแล่นเร็วเท่าๆกับมันเลยล่ะ เห็นบ่ เอาละ มาถึงทางสไลด์แล้วนะฮะทุกคน ทางสไลด์นี่ต้องจับจุดพิกัดดีๆครับทุกคน บ่งั้นแล้วก็เฮาจะโดนไอ้ตัวเนี่ยกินได้ครับทุกคน เพราะว่าเห็นบ่ คันเผลอเฮาไปแบบบ่เบี่ยงทางไปทางนี้เนาะ เฮาพุ่งใส่มัน มันกินเต็มที่เลยอะ เออ จังหวะนี้เดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน โอ้โห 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 มันสั่น มันสั่นดิ๊กๆ ฉันหิว ฉันหิวจนสั่นน่ะ ฉันหิวจนสั่น ตัวนายจะเป็นตัวที่โชคร้ายมาให้ฉันกินซะหน่อยเถอะ ไม่มีทางซะหรอกนะ ตึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยว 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 อุ้ย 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วนะเนี่ย เกือบฉันได้กินแล้วเชียว เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ให้ฉันเวลาแล้วนะ เออ เอาไปเถอะ ไม่อยากฝากละ เอาละ เดี๋ยว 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 ทางนี้มันอยู่มุมนี้เนาะ อาจจะพ่อก็ไปฝั่งนี้ครับทุกคน หยุดก่อน เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย อะไรอะ โอ้โห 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 เกือบไปแล้วทุกคน เฮ้ย หม่องจุดนี้เฮาต้องระวังเป็นพิเศษ ฉะนั้นเวลาเฮามาแล้ว เฮาต้องมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่ ฝั่งนี้ เออ เฮาถึงสิบ่ได้แตะไปหม่องฝั่งนี้ แล้วก็ถูกดูดกลืน ดูดถูกกินเข้าไปในตัวนี้ครับทุกคน โห น่ากลัวมาก เอาละ เข้าจุดเซฟก่อนเลยครับทุกคน จังหวะนี้อะไรเนี่ย อะจึ๊บ โอ้ ทางออกข้างหน้า ทางออกข้างหน้า จึ๊บ อ้าว what what
มันโกหกเรา โอ้โห มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันเจ็บแสบนักนะ เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าทางหน้ามันไม่ใช่ทางออก โอ้ ไม่ก็เอา เดี๋ยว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  ขนาดแก้มือใหม่นะนี่นะ เออ มันจะอะไรขนาดนั้น มันจะอะไรขนาดนั้น เบี่ยงเบี่ยงไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อย ยู และแล้วสเต็ก 3 เวทีที่ 2 เฮาก็สามารถ เออ ประมาณ <laughs> ล้วนแล้ว เวทีที่ 2 เฮาก็สามารถผ่านไปได้ครับทุกคน โอเค ไปเวทีที่ 3 กันดีกว่าครับ ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าเวที 3 มันจะเป็นจังใด เอาละ เวที 3 ไม่ใช่อะไรเลย เป็นเวทีที่เกี่ยวกับเกมในยุค 90 โอเค สมมติมันเป็นเกม Roblox หรือเป็นเกม 90 กันแน่นี่ เทิงเกม Roblox เกม 90 ผสมกัน โอ้โห จังหวะนี้เฮาต้องทำการหลบหลีกไอ้ลิงนี่ครับทุกคน โอ้โห มันมาสองตัวสินะ โอ้โห ไม่มีทางกินได้หรอกนะ เอาละ กระโดดเตะหัวมัน เอาละ เข้าจุดเซฟครับทุกคน จ๊าบ เรียบร้อย แต่บัดนี้กระโดดข้ามมันไป ชึบ แล้วก็กระโดดข้ามมันนี้ไป แล้วก็หม่องนี้ อะชึบ มาสิ ต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวพวกเนี่ย มันโคตรซื่อบื้อมากเลยอะ แบบเฉยชา มันแบบ มันเหมือนมันบ่ฉลาดอะทุกคน แกว่าฉันไม่ฉลาดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย น้อย ฝากไปก่อนเถอะนะ แกนี่มันเก่งหนาดนักนะ เฮ้ย เอาละ แต่ว่านี่ กระโดดไปก่อนเลย เอ้ย แต่ว่าไปฝั่งนี้บ่ได้นะทุกคน เราต้องไปฝั่งนี้ ฮึบ แล้วก็กระโดดมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้รู้สึกว่ามันสิเป็นอิหยังบางอย่างนะ โอ้โห คิดสภาพเลย คันเฮามาหม่องนี้นะ กระโดดขึ้นหม่องนี้บ่ได้แท้แน่นอน เอาละ กระโดดขึ้นไปหม่องนี้ อะจึ๊บ แล้วก็กระโดดข้ามมาหม่องนี้ เข้าจุดเซฟไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย เฮาต้องลงไปข้างล่างบ่วะ มาลองลุ้นกันดีกว่า โอ้โห เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย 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 มันติดบั๊กว่ะ มันติดบั๊กว่ะ นี่ จุ๊บ จุ๊บหน่อย อะจึ๊บ โอ้ย มันขึ้นบ่ได้ มันติดบั๊ก เออ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค จังหวะนี้ครับ เป็นการแบบลิงมันกระโดดขึ้น กระโดดลงอะ เฮาต้องการระยะดีๆ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อย มาลองแก้มือใหม่ ชวาบ มันโดดลงแม่นบ่ กระโดดไป ปึ๊บ กระโดดลง เฮากระโดดไป โอเค ง่ายมากเลยด่านนี้ เอาละ จังหวะนี้ทำการกระโดดขึ้นไปข้างเทิงครับ ชวาบ แล้วก็กระโดดขึ้นไปหม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้ เข้าจุดเซฟไปแล้วครับทุกคน ข้างล่างนี่ผมบ่แนะนำนะ เอ้ย เดี๋ยว ลูกศรมันชี้บอกตารางแม่นบ่ หม่องนี้เฮาไป เฮาสิไปได้หยัง เออ มันบ่มีทางไปแม่นบ่ล่ะ กระโดดลงไปข้างล่าง โอ้ <laughs> มันกระโดดลงไปข้างล่าง กระโดดลงไปข้างล่างอีหลีเนาะ <laughs> โดดมานี่เป๊ะๆ เลยอะ เฮ้ย จังหวะนี้ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ แบบนี้ เรียบร้อย เย่ แล้วนี่คืออะไรอะ อะไรอะ คืออิหยังวะ อ๋อ มันเป็นกระโดดแนวลมบ่วะ เออ เออ แม่น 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 แนวลม แนวลม โอเค หลังจากนั้นครับทุกคน เป็นการทางสไลด์นะฮะทุกคน เราต้องฟึบอย่างนี้ฮะทุกคน เออ ชวับ เออ เชี่ย โอ้โห ไม่รอดเลย เอาละ มาลองแก้มือใหม่ครับผม อาจจะเอิบ เอา โอ้ย ต่อหน้า <laughs> โดนกิน ฮึบ โอ้ ฟู ฟู โอ้ ว่องไว ว่องไวเหมือนจรวดนะฮะทุกคน ฮึบ นี่ ฮึบ เอ้ย หลุดแมปตาย เอาละ จังหวะนี้ จุดนี้สินะ ฮึบ เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปนะเป็นการข้ามรูปเรขาคณิตนะฮะทุกคน รูปเรขาคณิตนี้จะมีการหมุนซ้ายหมุนขวาไปตามจังหวะของลิง โอ้โห มีลิงเกาะด้วย เอ้ย ฉันพร้อมที่จะโม่พวกแกนะ ไม่มีทางหรอกนะ จึ๊บ โอ้โห เข้าจุดเซฟแล้วก็เข้าทางออกครับทุกคน เอาละ จังหวะนี้นะ หลังจากที่เราหลุดมาจากเวที เอ้ย what อะไรเนี่ย เวที 1 เหรอ เฮาเริ่มใหม่หรือเปล่าอ่ะ บ่แน่ใจ บางทีมันฮอดเลเวล 3 แล้วก็อาจสิเริ่มใหม่นะครับเนาะ โอเค จังหวะนี้ครับ เป็นการแบบประมาณว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น สภาพแวดล้อมเป็นโล่งๆ เหมือนแบบเกมออบบี้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ออบบี้อะไรล่ะจ๊ะ ออบบี้อะไรล่ะ นี่ไม่ใช่ออบบี้นะจ๊ะ โอ้โห รู้แล้วครับพี่ จึ๊บ เรียบร้อย เอาละ จังหวะนี้ บอกที่ฟ้าหม่องแมปนี่มันจะเป็นแบบประมาณว่าแบบเหมือนเกมอะ เหมือนเกมแบบยุค 90 แต่ว่ามันสิแบบในสภาพแวดล้อมที่แบบเฮาเห็นทุกทิศทุกทางไง เออ ชวบ อึ๊บ เรียบร้อย โอเค กระโดดข้ามตรงนี้ครับ เป็นจุดเซฟนะครับเนาะ โอเค จังหวะนี้เป็นการหมุนซ้ายหมุนขวา จึ๊บ จึ๊บ เฮาต้องกะระยะดีๆครับทุกคน บ่งั้นแล้วก็เฮากะระยะดีๆบ่ดี โอ้โห อะไรเนี่ย ตายอีกแล้ว จุดเซฟอยู่ไสบาดนี้ เออ นึกว่าจุดเซฟอยู่ตั้งแต่แรกๆนะ ตกใจหมดเลย ชวบ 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 อึ๊บ อึ๊บ เออ กดดันนะเนี่ย กดดันนะเนี่ย เออ เรียบร้อย ทางนี้บ่แม่น ผมคิดว่าทางนี้นะ ชวบ โอเค เรียบร้อย ครบถ้วน วู้ เข้าจุดเซฟไปรัวๆเลยครับผม เอาล่ะ จังหวะนี้ครับทุกคน ไต่หม่องนี้ครับ อันนี้เป็นอิหยังก็บ่รู้นะ เป็น เอ้ย โอ้โห แทนที่แบบว่าเฮาเข้าไปหม่องจุดสีเขียวแม่นบ่ มันแทนที่มันสิลอยให้เฮานะ อันนี้มันมาลอยให้เฮาเลย มื้อนี้เฮาต้องกระโดดอะทุกคน เป็นแบบแรงผลักดันซอยอะ เออ หม่องนี้บ่ได้นะ เฮาต้องกระโดดจั่งซี้แม่นบ่ ไหน ทำไมมันไม่มาให้อ่ะ เอ้ย มันจะบ้าไปละ เดี๋ยว โอ้โห ยุ่งยากมากเลยครับทุกคน <laughs> สรุปเล่นบ่เป็นเอง เออ เอาล่ะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมาลองแก้มือใหม่นะฮะทุกคน จึ๊บ โอ้โห มีเพื่อนตกลงไปแล้วนะฮะ แสดงว่าถึงการไม่รอดนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ ว้า what เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ อะ จึ๊บ โอ้ย หวุดหวิด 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 จังหวะนี้อะไรอ่ะ โอ้โห มันมาแบบไม่ยั้งเลย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เอา จังหวะนี้ จุกครับผม จุก เออ มาเรียบร้อย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ จังหวะนี้ จึ๊บ มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มันเล่นอย่างนี้ เดี๋ยว จึ๊บ ค่อยๆ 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 นะฮะทุกคน จังหวะนี้แหละ อึ๊บ อึ๊บ ฟ้าวไปก่อนที่มันจะโผล่มา เออ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห มีคนฝูงเลยวะ อึ๊บ โอเค เรียบร้อย เย้ อู้ เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน มาทำการไต่หม่องนี้ครับ อันนี้เป็นรูปเรขาคณิตอย่างแท้ทรูเลยครับทุกคน โอ้โห แล้วเราตก เออ บ่ลิ้นพันกันแล้ว เป็นรูปเรขาคณิต เฮาก็ต้องทำการแบบกะปริมาณดีๆ อึ๊บ ต้องอยู่ปลายแหลมๆ อะ จึ๊บ แล้วก็ตรงไปเลยฮะทุกคน โอเค อันนี้เป็นรูปลิงก็ เอ้ย ทุกคน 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 เขาจะฮอดทางออกแล้ว ก็ โอเค เรียบร้อย ยูฮู โอ้โห ทุกคน บ่คิดบ่ฝันเลยว่าเฮาสิมาฮอดเวที 5 ครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยสำหรับแมปนี้ครับ เป็นการแบบออบบี้ไปในตัว แล้วก็เป็นการหลบหนีหัวลิงไปในตัวพร้อม เออ สรุปมันเป็นลิงหรือเป็นกอริลลา ผมคิดว่าน่าจะเป็นกอริลลาแท้ละ เออ เป็นการหลบหนีหัวกอริลลา น่ากลัว น่ากลัวสยองนะครับเนาะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเวทีที่ 5 เป็นเวทีสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในครั้งนี้ แต่ว่าคันมันมีแบบเวทีหลายๆ เวที เดี๋ยวผมสิมาลองไปเล่นทีหลังครับทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวไปลองเบิ่งเวที 5 กันดีกว่า ไปกันเลย โอ้โห เวที 5 แล้วเนี่ย แล้วเงินเราก็เก็บได้ทั้งหมด 60 บาทแล้วนะฮะ โอ้โห เฮาสามารถไปเริ่มเวที 1 ก็ได้นะ เห็นบ่ เออ โอเค มันมาแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห โอ้ย อื้อหือ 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 จังหวะนี้นะ เป็นการหลบหลีกกอริลลานะครับทุกคน โอ้โห ทั้งกระโดดทั้งหมุบ โอ้โห จังหวะนี้ต้องใช้พิกัดดีๆ โอ้โห <laughs> เฮาจับพิกัดบ่ถืก โอ้ย my god ฉันต้องสู้แล้วกัน โอ้โห จังหวะนี้ เอาละ ต้องบอกเลยว่าด่านนี้ครับทุกคน บ่มีหยังกั้นไว้เฮาพร้อม คันเฮาตกแมปก็คือตกไปเลยอะ เฮาต้องการระยะดีๆ ระยะทางดีๆ ครับทุกคน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หมุบ เออ ฮึบ ตาต้องคล่องแคล่วว่องไว ตาคล่องแคล่วว่องไว <laughs> เอาละ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เออ อันนี้มีหม่องกั้นครับทุกคน ปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่ง จะแวบ จะแวบ โอ้ย โอ้ย โอ้ my god What ฮึบ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ โอ้โห หวุดหวิดครับผม ชึบ อึบ โอ้ย my god สิเฮีย สิฮอดพุ้นแล้ว เฮ้ย ทุกคน เอาแล้ว ผมรู้สึกว่าด่านนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้วฮะทุกคนนะ ฮึบ มาลองแก้มือใส่สักตาหนึ่งนะฮะทุกคน แก้มือใหม่สักตาหนึ่ง ฮึบ เออ เออ กดดันนะ กดดัน กดดัน กดดันอยู่ แต่สู้ อึบ พวกแกไม่มีวันชนะพวกเราได้ มีสิ ถ้าเรามั่นใจ เออ นี่ละ นี่ละ แง่งนี่ละ แง่งนี่ละ มันแง่งนี่ละ มันแง่งนี่ละ โอ้โห ยากอยู่ ยากอยู่ ฮึบ อะชึบ เออ กระโดดไปแล้วหนึ่ง ฮึบ หยุด เลี้ยวซ้าย เลี้ยวหมุบ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อือหือ ฮึบ หมุบ เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน เฮากระโดดไปเลย ไม่ต้องไปสนใจแล้ว ฮึบ นี่ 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 โอ้ โอ้ my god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  โอ้ ผ่านมาได้แล้วทุกคน อ้าย โอ้ มันมา โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้ my god เหี้ย สิฮอดพี้แล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคน ผมว่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันก็ยากอยู่ระดับหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมสิมาเล่นต่อจากนี้ครับทุกคน สัญญาเลย ผมรู้สึกว่าแมปเนี่ย มันน่าเล่นอยู่ ผมคิดว่ามันต้องมีแบบเวทีต่อไปแท้ๆ แน่นอน แต่ว่าก็ต้องเซฟแมปไว้ก่อน บ่งั้นแล้วก็คันผมแบบบ่ได้เล่นโดนเนาะครับเนาะ มันอาจจะแบบหายไปก็ได้ แมปก็มีชื่อว่า Escape Animal Head นะครับเนาะ ทุกคนลองไปเล่นกันเบิ่งนะครับเนาะ เป็นแมปที่แบบโคตรม่วนและโคตรลุ้นพร้อม ระทึกพร้อมนะครับเนาะ เป็นการหลบหนี โตแล้วมันก็สิมาไล่เฮานะครับเนาะ แล้วเฮาก็ต้องพยายามหลบหนีจากเขาวงกตต่างๆ แล้วก็บ่เพียงแค่หลบหนี มันยังมีออบบี้ให้เฮาได้โดดด้องๆ แด้งๆ นะครับเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ให้กันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย โอเค ไหนมาลองครั้งสุดท้ายสิ ฮึบ ไปเลย ชู บัดสิมาเทสสุดท้ายผ่านเด้อ <laughs> ฮาเลยเด้นี่ โอเค เดี๋ยวมาลองสุดท้ายกันนะทุกคนว่ามันจะผ่านหรือไม่ ฮึบ โอ้ หลบซ้าย หลบขวา หลบหน้า หลบหลัง อะ จึ๊บ จังหวะนี้ เฮ้ย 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 ฮึบ อะไรนะ หัวใครนะ หัวใครนะ เฮ้ย ฮึบ เออ จุ้ย ไอ้เหี้ย ผ่านแล้วเว้ย ขอโทษคำหยาบนะทุกคน มันตื่นเต้นดี หัว หัว อุ้ย ชึบ เอาละ จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะ โอ้โห มันติดหม่องนี้ โอ้ โอเค บ๊ายบาย